โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น blockspin ในเซิร์ฟพัทกันนะครับ ก็เช่นเคยครับ หลังจากที่ผมนะครับ ที่ได้แบบ เอาง่ายๆเลยคือผมโดนตบไปเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานผมเบลอร์มากเลยครับคุณดู ซึ่งแบบ ทำให้ผมแบบเล่นไม่ได้เลยแบบเมื่อวานนะ คือผมแบบผมเบลอจริงๆครับคุณดู ซึ่งวันเนี้ยผมก็จะมาแก้มือนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ มาดูกันว่า อี พี นี้เราจะรอดไหมครับ ก็วันนี้คือผมตื่นเช้ามาเลย ผมก็มาเล่นเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะผมขอปลูกต้นไม้ใน ในเซิร์ฟพัทก่อน เชียร์ก็ไม่รู้ว่าจะรอดป่ะนะ <laughs> มาดูกันมาดูกันมาดูกันมาดู นี่ครับ เราปลูกต้นไม้ก่อนเลย เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟพัทเป็นไงในวันนี้ มานี่ก็คือผมมาแทบเป็นมาตัวเปล่าเลยนะครับ ผมแทบไม่มีอะไรเลยครับ ในทั้งชีวิตเนี่ย แต่ว่าคนดูอะอยากดูผมเนี่ย อะไรคือมีน้องๆอะ request แบบเอออยากให้ผมอะเล่นแบบ เขาเรียกว่าไงวะ อยากให้ผมมาเล่นเซิร์ฟพาร์ทอะไรเงี้ย ก็คืออยากเห็นผมโชว์เทพใช่ปะล่ะอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโชว์เทพนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ เดี๋ยวขอดูของกันนะครับ เราลองหาบ้านเช่ากัน บ้านเช่าบูชายันแฮ่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรา มาเลยเลยผมอาจจะชอบหาบ้านบ้านเช่าที่มันแบบ ที่มันกันคนได้นะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีคนมาไหมยังนะ คือผมจะชอบเช่าบ้านแถวๆนี้แหละ หรืออะไรเงี้ย จริงๆ เป็นบ้านหลังอื่นก็ได้นะ แต่ผมมาไปไปเช่าบ้านหลังอื่นดีกว่า คือทำไมถึงผมต้องเช่าบ้านหรือปะผมอาจจะชอบเล่นเหลี่ยมบ้าน ถ้าเราเล่นเหลี่ยมบ้านได้อะมันจะ ไม่ยากเว้ยคนดู ตอนนี้ผมก็ต้องระวังแบบไอ้พวกที่มันแบบ ไอ้พวกที่มันดักนะ ตอนนี้มันก็จะมีพวกดัก ดักเอาที่เอายา เอาง่ายคนดู ผมมาเสีย เสียกระยา เสียกับพวกกระสุนค่ายาเยอะมาก ค่าอื่นนะไม่ค่อยเสียหรอก เนี่ยผมก็ต้องแอบก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวผมเอาบ้านหลังนี้ดีกว่า ไอ้คนดู คนดู คนดู คนดูเห็นอะไรไหมคนดู เชี่ย คนดูผมว่า มันต้องแล้วคนดู เชี่ย คนดู คนดูเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้มันตาก เชี่ย ผมว่าผม ผม ผมเตรียมเลย เชี่ย เชี่ยแม่ง น่ากลัวจัดคนดู คนดูแม่งน่ากลัวจัดเมื่อกี้ เชี่ย มันดัก อุ้ยเชี่ยแม่งดักผมเมื่อกี้ มันไม่ดักหรอกมันมันมันน่าจะให้ของกันอยู่ โอ้โห ไอพวกนี้นี่ โอ้โหคุณดู <laughs> เรียบร้อยครับไปหนึ่งลายครับตอนนี้ มันไม่ตามมันไม่ตามคนดูมันไม่ตามโหดีนะคนดูผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ อุ้ยคนดู โอ้ยแม่งเสียวเลยเมื่อกี้คนดูจังหวะเมื่อกี้ผมเสียวจัดเลย ผมต้องชนให้มันให้ได้คนดูผมต้องชนผมต้องชนเว้ย คนดูเยอะมากคนดูเยอะมากคนดู โดนโดนลูกหนึ่งโดนหนึ่งผมพันยาวพันยาวพันยาว พันยาวพันยาว ของไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาช็อตไฮไลท์ก่อน ผมผมเข้าหลังนะผมเข้าหลัง อย่าวิ่งผมหมดแล้วตอนนี้ อย่าวิ่งผมหมดแล้วคนดูอย่าวิ่งผมหมดแล้ว โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดูได้อยู่ ดูกันดูกัน อุ้ยมันชนผมมาคนดู อุ้ย ผมอืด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  เอื้อยาหมดยาหมดคนดู เดี๋ยวเราไปเอาใหม่กันนะครับคนดูตอนนี้ หรือว่าถ้าสุ่มของเอาหน้างานดีวะเดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ผมอยากได้เป็นทักแบบโปตาโก้อะไรพวกเนี้ยน่าจะดีกว่านะถ้าผมอยากได้อะ เดี๋ยวลุ้นก่อนถ้าถ้าไม่มีของดีเดี๋ยวเอาแบบ เอ็ม บี กันผมว่า น่าจะได้อยู่ หรือหรือ อาร์ พี ก็ได้นะ วันนี้แบบมาโชว์ตึงให้คนดูดูเลยแบบเฮ้ย เฮ้ยคนดูเหมือนโชคชะตาจะนำพาให้เราได้เล่นของดีป่ะครับคนดู มาเดี๋ยวผมผมจะเอาจริงนะคือหลังจากเมื่อวานใช่ไหมคือผมเล่น เอ เค อ่ะผมผมผมไม่อยากพูดเลยเว้ยคนดูเชื่อป่ะว่าแบบ ผมอ่ะ ถือ เอ เค ไป กระบอกสามร้อยกว่านัดอ่ะ เชื่อป่ะว่าแบบผมผมไปตายแบบตายบื้อๆเลยแบบตายแบบโง่เลยเว้ยแบบเหมือนเหมือนประมาณว่ากูสุ่มของแบบ เอ เค สามร้อยกว่านัดยาวิ่งสิบใช่ป่ะ เอ เค เดินไม่ให้เขายิงแบบบื้อๆเลยเว้ยคือเมื่อวานผมเบลอร์มากเลยเว้ยถ้าใครดูไลฟ์ผมอะจะรู้เลยว่าแม่งโคตรเบลอ <laughs> ผมบอกตรงเลยว่าแม่งแบบแม่งเบลอจัดอะ รอบนี้เราจะแก้มือเปล่าเราก็พูดไม่ได้นะผมว่าของงานจะตกก็ได้นะครับช่วงนี้ผมสุ่มได้ เอ เค โคตรบ่อยเมื่อวานผมก็สุ่ม เอ เค แจกน้องๆไปเมื่อวาน เมื่อวานคนดูผมร้อยคนไงแล้วว่าแบบเหมือนเขาเห็นผม ถ้าพูด feel ประมาณก็คือเหมือนอ่อมอ่ะคนดูเหมือนแบบเหมือนงอมอ่ะเออแม่งเหมือนงอมอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบ คนดูแม่งหายหมดเลยประมาณสิบเก้าคนอะไรเงี้ยเอ้ยประมาณร้อยกว่าคนอ่ะเหลือสิบเก้ายี่สิบอ่ะผมก็เลยแจกของคนที่มันแบบเอาไงคือคนที่ดูผมอยู่อะไรเงี้ย เออแบบเขาดูผมอยู่ไงผมก็เลยจัดไป เอ เค ดาโก้ซองอุ้ยผมจัดชุดใหญ่เลย นี่ตอนนี้ผมสุ่มกันครับตอนนี้ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือผมต้องไปเอายาวิ่ง ซึ่งผมก็กลัวไอ้พวกนี้เหมือนกันนะไอ้พวกนี้ก็ไม่ แม่งอันตรายนะครับ ก็ต้องระวังหน่อย ยาวิ่งเรายาวิ่งผมอยากมีสักสิบอันเอาง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเล่นชุดนี้แบบเต็มพิกัดเต็มคาราเบลเลยครับคนดู มาดูกันว่าเราจะเป็นยังไง ดูก่อนครับคนดูเราต้องเช็คเช็คคนดูดีๆนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่เช็คเนี่ยเดี๋ยวเราตายได้นะครับ ตอนนี้ผมมียาวิ่งมาแล้ว เหมือนมีคนอยู่แถวผมนะครับตอนนี้อุ้ย ผมผมตกใจแรงมากคุณดู ตัวหนึ่งนี่ โอ้ยผมไม่ได้เก็บของมาคุณดูไปแก ผมซื้อยาวิ่งก่อนครับ อะไรอ่ะโอ้โหคุณดูผมพลาดอ่ะ โอ้โหผมเซ ไอ้เหี้ยเวลาเราเล่นของใหญ่อ่ะมันชอบมันชอบโดนอย่างนี้นะคนดูผมแบบผมชอบโดนอะไรโง่ๆจริงๆนะคนดู แค่แบบอยู่ดีเอเคก็โดนโดนแบบโง่ๆเลยอ่ะคนดู ก็เดี๋ยวเราจะดัก คนกันดีกว่า ผมว่าเราลองดักคนดีไหมแบบที่ซื้อยาอะไรเงี้ย ลองเป็นแบบ ไอ้นี่กันดู เนี่ยเราลองดักแม่งดีกว่า เนี่ยดักแม่งเลยนะคนดูดูดิ ลองมาแอบในตู้ดูไหม อ๋อมันเห็นมันเห็นมือผมมันเห็นมือผม เนี่ยดักในตู้แม่งเลยเนี่ยคนดู โอ้โห ผมลองผมลองดักในนี้ดูไหมเผื่อเผื่อแม่งมีไอ้นี่ แต่แม่งไม่มีใครมาว่ะ ไม่เอาอ่ะรอนานเลย ไปดีกว่า เดี๋ยวหาคนก่อนตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็ คนหายครับ เหมือนเหมือนน่าจะเป็นช่วงพักนะครับ ง่ายๆ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ผมผมจะยืนยืนแบบเดินไปซื้อมงซื้อยาครับ ง่ายๆ มันลงไหม มันไม่ลงครับตอนนี้ จะรอดครับ ตอนนี้จังหวะนี้ผมเช่าบ้านนี่ก่อน อุ้ยสไนว่ะคนดู อุ้ยสไนทะลุเข้ามาเหรอ อุ้ย มันจะเข้ามาก็เข้ามา ผมบอกเลย มันมาแล้วคนดูมันมาแล้วคนดู มาดิวัดเดชมาดิ ไอ้เหี้ยมาเชเต้มาสู้กับมาเชเต้ไว้คนดู โอ้โหแต่มาเชเต้มันไม่มียาวอ่ะ หรือว่าเราจะเหมาะกับการล่าได้แค่มาเชเต้วะ เดี๋ยวรอดูครับ คือถ้าบ้านหลังเนี้ยมันจะเข้าได้แค่ทางเดียวเว้ย ซึ่งเป็นข้อดีมาก ผมรอดูนะครับว่าผมผมจะเอาแม่งยังไงดี ตอนนี้ผมว่าถ้าจะเอาใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวลองออกไปดูก่อน มันไม่อยู่ตรงนี้ละ มันจะอยู่ตรงนั้น ผมว่า ออกก่อน ตอนนี้ มันเห็นผมแล้ว มันเห็นผมแล้ว ตอนนี้ ผมจุกรอบก่อน ผมจุกรอบก่อน มันเอาผมคนดูคนดูมันเอาผมคนดูคนดู โอ้ยผมหลบไม่ทันว่ะ เอ็ม พี ว่ะคนดู เชี่ยเราต้องเราต้องเราต้องไวกว่าเขาว่ะ ไอ้เชี่ย ไม่ไหวแล้วคุณดู เราต้องแบบ เราต้องแก้มือได้เว้ยคุณดู ก็จบแล้วครับคลิปนี้นะครับ จริงๆผมก็จะเล่นต่อแหละ แต่ว่าไม่ได้เล่นต่อแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ ใครที่อยากดูคลิปพี่เล่นกับพี่เฟิร์นครับ ที่เป็นที่แก๊ง จี ดี นะครับ สามารถรอติดตามชม อี พี สอง ได้เลยนะครับ ก็พี่ก็ไปเล่นกับพี่เขามาแล้ว เดี๋ยวก็จะตัดลงแล้ว ใครที่อยาก ใครที่ชอบนะครับ หรือแบบอยากดูนะครับ เดี๋ยวรอเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งทุกคนนะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าพี่หมูนะครับ ก็ช่วยกันติดตุ่มให้พี่หมูถึงหนึ่งหมื่นนะครับ ก็จะเปิดหน้าครับในบ้านแดงไปละ